เรื่องจริงของสองแม่ลูกเศรษฐีที่มีศักดิ์เป็นญาติแท้ๆของสตรีหมายเลขหนึ่งโดยที่พวกเธอเคยใช้ชีวิตอู้ฟู่ร่ำรวยเกินหน้าเกินตาแต่ทว่าชีวิตกลับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือทำให้สองแม่ลูกก็อยู่กันอย่างมอซออดมื้อกินมื้อในบ้านร้างแสนน่ากลัวโดยที่ไม่มีใครได้รู้ว่าทำไมชีวิตนางฟ้านางสวรรค์ถึงตกต่ำดำดิ่งได้เพียงนี้ในภาพยนตร์เรื่อง Gray Garden วิมานนี้มีความทรงจำ แล้ววันนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำอีกแล้ว YouTube Premium แถม YouTube Music ในราคา 39 บาทต่อเดือน และ Netflix Premium ในราคา 89 บาทต่อเดือน อีกทั้งยังมีแอปอื่นๆอีกมากมาย ในระบบซื้อสินค้าอัตโนมัติที่ App24Shop แค่เพียงสแกน QR Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แรกเรื่องมาจะเป็นภาพบรรยากาศการฉายหนัง โดยที่สองแม่ลูกที่ทั้งคู่มีชื่อว่าอีดิทเหมือนกัน ในตอนนั้นเราจะได้เห็นว่าสองแม่ลูกกำลังดูภาพยนตร์ของตัวเองอยู่ ซึ่งดูเหมือนว่านี่จะเป็นตอนจบของภาพยนตร์ โดยที่มีอีดิทกำลังโบกธงร้องเพลงเต้นรำ ส่วนแม่ก็ได้พูดในท้ายภาพยนตร์ว่าลูกสาวเธอเป็นคนที่สวยมาก และเพียบพร้อมทุกอย่าง แต่เธอจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเมื่อก่อนเธอเป็นเช่นไร เพราะคนเราหน้าตาความคิดและความรู้สึกมักจะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาเสมอ จากนั้นภาพจะย้อนกลับไปในปี 1936 ที่นิวยอร์กซิตี้เราจะได้เจอกับอีดิทที่เธอนั้นสวยงามสมคำล่ำลือของแม่ ส่วนแม่แกก็เป็นคุณนายตัวท็อปตัวมัม โดยวันนี้จะเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์เหล่าสมาคม แม่เลยจัดเพชรชุดใหญ่ บอกกับลูกวันนี้เป็นเครื่องเพชรในวันแต่งงานของแก และสักวันมันจะตกเป็นเครื่องเพชรในวันแต่งงานของลูกเช่นกัน ดีไม่ดีคืนนี้จะมีหนุ่มไฮโซมาขอลูกแต่งงานแน่ๆ แต่อีดิทที่ฟังเธอก็รู้สึกไม่พร้อม ก่อนจะหน้าบูดหน้าบึ้งแม่เลยเตือนเรื่องที่หมอน่ะสั่งเอาไว้ หากว่าลูกมีอาการเครียดจะทำให้ผมขาดรุดร่วง จากนั้นแม่ก็ออกไปพบปะสังสรรค์แขกในงาน ส่วนพ่อที่เห็นว่าลูกสาวไม่ยอมลงมาสักที แกก็บ่นคืนมาช้าขนาดนี้ มีหวังหนุ่มรูปหล่อไฮโซได้กลับบ้านไปก่อน ซึ่งพูดยังไม่ทันขาดคำ อีดี้สาวงาม เธอก็โผล่หน้ามาดูแขกในงาน แต่พอเห็นชายหนุ่มมองมาที่เธอ อยู่ๆอีดี้ก็รู้สึกประหม่าก่อนจะวิ่งหนีออกไปจากงานเฉยเลย แม่เลยวิ่งตามออกไป ขอร้องให้ลูกกลับเข้าไปในงาน เพราะนี่มันเป็นงานเปิดตัวลูก หากชายหนุ่มไม่ได้เจอหน้าลูก แล้วพวกเขาจะมาขอลูกแต่งงานได้อย่างไร และหากว่าลูกไม่ได้แต่งงาน แล้วลูกจะดูแลตัวเองได้ยังไง ได้ยินเช่นนั้น อีดิทก็ตะโกนใส่แม่ บอกว่าเธออยากเป็นนักแสดง เธออยากเป็นนักเต้นรำ ไม่ใช่จ้องจะแต่งงานกับคนรวย และเธอก็ย้ำให้แม่ฟัง จำไม่ได้หรือไง ว่าตั้งแต่แม่แต่งงานกับพ่อ ไม่ใช่พ่อหรือไง ที่บังคับให้แม่เลิกร้องเพลง และเธอจะไม่ยอมมีชีวิตเช่นนั้น แม่ที่ฟังก็รีบสวนกลับลูกอย่างไว บอกว่าแกยังร้องเพลงอยู่ และแกมีชีวิตแต่งงานที่วิเศษมาก และหากว่าลูกแต่งงานเมื่อไหร่ ลูกจะได้เรียนรู้ว่าผู้ชายให้อิสรภาพกับเราได้ และลูกจะได้ทุกอย่างที่ลูกนั้นต้องการ ตัดกลับมาช่วงปัจจุบันที่เราเห็นในตอนต้นเรื่อง นั่นคือปี 1973 ที่อีสต์แฮปตันนิวยอร์กหรือ 37 ปีต่อจากนั้น ที่มีบริษัทภาพยนตร์ขับรถมาที่ Gray Gardens เพื่อมาหาสองแม่ลูกอีดิทซึ่งสภาพบ้านที่เราเห็นก็ไม่ต่างอะไรจากบ้านร้าง ข้างในห้องนอนของแม่เต็มไปด้วยข้าวของที่ใช้แล้วทิ้งหม้อต้มนงต้มน้ำเศษอาหารต่างๆก็กองอยู่ที่เตียงของแกแถมเหล่าแมวเหมียวก็มีถึง 40-50 ตัวได้ส่วนอีดิทเธอก็เดินเทเศษขนมปังไปทั่วบ้านเพื่อให้แรคคูนหลงป่ามากินและพอมองออกไปนอกบ้านเธอก็เห็นสองชายหนุ่มขับรถเข้ามาที่นี่เลยออกไปทักทายพวกเขาซึ่งเขาสองคนก็มีชื่อว่าเดวิดกับอัลและดูเหมือนว่าอีดิทจะเคยรู้จักพวกเขาซึ่งเดวิดกับอัลก็เข้าเรื่องบอกว่าพวกเขาต้องการถ่ายทำภาพยนตร์เกี่ยวกับครอบครัวของอีดิทเพราะเรื่องราวของอีดิทกับแม่มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เราสองคนอยากถ่ายทอดมันให้คนทั้งโลกได้เห็นอีดิทที่ฟังเธอก็ตื่นเต้นถามว่าหนังเรื่องนี้มีแค่เธอกับแม่ใช่ไหมที่ร่วมแสดงด้วยกันก่อนเธอจะโชว์เต้นเป็นหนึ่งสเต็ปและมองว่าครั้งนี้มันอาจจะเป็นโอกาสทองของเธอและตะโกนบอกแม่ว่าครอบครัวเมสันต้องการให้เราไปแสดงหนังแม่ที่ได้ยินเลยเปิดหน้าต่างออกมาดูและเรียกพวกเขาไปคุยรายละเอียดข้างในซึ่งในห้องก็ซุปเปอร์รกที่นั่งแขกก็แทบไม่มีสองพี่น้องเดวิดกับอัลเขาก็อธิบายบอกว่าภาพยนตร์ของพวกเขาเป็นแนวสารคดีที่จะนำเสนอเรื่องราวของสองแม่ลูกโดยที่ไม่มีบทหรือสคริปต์หากทั้งสองอยากพูดหรือเสนออะไรก็สามารถพูดออกไปได้เลยโดยความที่อีดิทเธอนั้นอยากเป็นนักแสดงมานานแล้วก็ไม่ได้พูดเรื่องสัญญาอะไรทั้งนั้นแค่แบ่งรายได้เล็กๆน้อยๆให้เธอกับแม่ก็พอและยินดีจะให้พวกเขาเริ่มถ่ายทำได้เลยจากนั้นทั้งคู่ก็เล่าย้อนวันวานเมื่อ 37 ปีก่อนหน้านี้ในวันที่แม่พาเธอกับน้องชายมาพักร้อนช่วงซัมเมอร์ที่ Gray Gardens ซึ่งเป็นวิมานที่แม่นั้นรักมากที่สุดทุกครั้งที่กลับมาที่นี่แม่นั้นจะมีความสุขเป็นอย่างมากส่วนสาวใช้ก็ต่างดีใจที่คุณนายบ้านนี้กลับมาออกมาต้อนรับพวกเขาแต่ดูเหมือนว่าอีดิทเธอจะไม่ค่อยเต็มใจในการมาที่นี่สักเท่าไหร่หน้าบูดหน้าบึ้งทำตึงตังใส่แม่ส่วนพ่อแกก็เปิดใจคุยกับแม่ตรงๆว่างบประมาณในการดูแลที่นี่มันค่อนข้างสิ้นเปลืองแถมเหล่าคนรับใช้ก็มีมากเกินไปช่วงนี้ยิ่งเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีขนาดบริษัทของเขายังต้องไล่คนงานออกเลยซึ่งแม่แกก็อธิบายบอกว่าแกน่ะรักที่นี่เลยต้องใช้สาวใช้มากมายในการดูแลรักษามันเอาไว้พ่อเลยขอร้องให้แม่ลดสาวใช้ลงบ้างจะได้ลดค่าใช้จ่ายไปในตัวซึ่งตัวแม่เองก็ยอมอ่อนให้ครึ่งทางและขอเก็บสาวใช้เอาไว้แค่2คนกับครูสอนดนตรี1คนอ้างว่าซัมเมอร์นี้คงเงียบเหงาน่าดูหากลูกๆไม่ได้เรียนดนตรีที่นี่ซึ่งพ่อก็ตกลงตามนั้นโดยเก็บสาวใช้ไว้2คนและครูดนตรี1คนแต่พักผ่อนยังไม่ทันหายเหนื่อยพ่อก็มีงานด่วนที่นิวยอร์กเลยต้องกลับไปวันนี้เลยแต่ระหว่างที่แกกำลังจะออกเดินทางก็หันมาเห็นภรรยาของตัวเองที่เดินเข้าไปทักทายครูดนตรีอย่างอ้อล่อเพราะทั้งคู่นั้นสนิทกันมานานตั้งแต่สมัยที่แม่ยังร้องเพลงอยู่ส่วนอีดิทที่เห็นว่าพ่อจะกลับเข้านิวยอร์กเธอก็ขอร้องอยากจะไปกับพ่อด้วยแต่ว่าพ่อก็ปฏิเสธอยากให้ลูกๆสูดอากาศช่วงซัมเมอร์ที่นี่มากกว่าในปัจจุบันอีดิทก็เล่าถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นเล่าถึงเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ทุกอย่างนั้นดูดีมีสไตล์ส่วนทรงองค์เอวของเธอก็สับแบบไม่ไหว ใครเห็นก็เป็นต้องตะลึงสองพี่น้องเดวิดกับอัลที่ถ่ายทำอยู่เขาที่ฟังเธอเล่าก็ยิ้มยิ้มไปตามๆกันและแม่ก็เล่าเรื่องของตัวเองตั้งแต่กลับมาอยู่ที่ Gray Garden ช่วงซัมเมอร์เวลาที่เหล่าลูกๆออกไปเดินเล่นที่ชายหาดเธอก็มีเวลาอยู่กับครูดนตรีมากขึ้นพอเห็นว่าทางสะดวกแม่ก็พูดจาสองแง่สองงามชวนเขามาบรรเลงท่วงทำนองรักด้วยกันแต่ครูดนตรีที่ซื่อบื้อก็คิดว่าแม่ชวนเขาร้องเพลงเลยจัดการรัวนิ้วใส่เปียโนซึ่งแม่ที่กินแห้วก็เปลี่ยนมาร้องเพลงจริงๆและแม่ก็เล่าว่าทุกครั้งที่แกได้ร้องเพลงมันคือความสุขที่หาอะไรมาเปรียบไม่ได้กระทั่งวันหนึ่งที่สโตนคลับเหล่าชมรมแม่บ้านก็จัดงานเลี้ยงเต้นรำแม่ที่อยากหวนคืนสู่วันวานแกก็จัดโชว์ร้องเพลงอย่างอลังการขึ้นไปโชว์ลีลาใส่สะโพกโยกย้ายกับพลังเสียงอย่างไพเราะอีดิทที่มองแม่อยู่เธอก็เป็นปลื้มแต่ในตอนนั้นพอดันกลับมาที่นี่และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทำให้แกก็รับไม่ได้อย่างแรงและเปิดใจคุยกับภรรยาตรงๆบอกว่าเธอเป็นถึงแม่คนไปเลื้อยเป็นงูอย่างนั้นไม่อายคนอื่นเขาบ้างหรือไงซึ่งแม่ก็เถียงบอกว่าเป็นแม่คนไม่มีสิทธิ์ร้องรำทำเพลงหรือไงในตอนนั้นอีดิทก็ไม่แอบฟังได้ยินสิ่งที่พ่อกับแม่นั้นเถียงกันโดยที่แม่นั้นตัดสินใจจะขอเป็นตัวของตัวเองใช้ชีวิตในแบบที่เธอนั้นต้องการและให้พ่อกลับไปหาความสุขในแบบของเขาเรื่องระหว่างเราสองคนมันคงต้องทางใครทางมันได้ยินเช่นนั้นพ่อก็น้ำตาคลอและตกลงว่าเรื่องของเราสองคนคำว่าพอคือพอและแกจะกลับไปใช้ชีวิตที่นิวยอร์กเอาลูกๆทั้งสามของเราไปด้วยเพราะขืนปล่อยอีดิทไว้ที่นี่ก็คงโดนแม่เป่าหูแล้วเดี๋ยวจะบ้าบอไปตามๆกันพออีดิทได้ยินคำนี้เธอก็วิ่งไปร้องเฮอยากจะไปนิวยอร์กเต็มแก่โดยที่ไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ในห้องของพ่อกับแม่ตอนนี้มันเศร้าอบอวลไปหมดซึ่งถึงแม้ว่าแม่จะเป็นคนขอเลิกลาแต่แกก็เศร้าไม่ต่างอะไรจากสามีกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นอีดิทที่ต้องเดินทางกลับนิวยอร์กเธอก็มาบอกลาแม่แต่ว่าแม่นั้นก็เอาแต่เหม่อลอยเธอเลยเรียกแม่ขอให้แม่น่ะอวยพรให้เธออย่างน้อยๆบอกลากันก็ยังดีและแม่ที่นิ่งไปอยู่นานแกก็เดินเข้าไปหาลูกบอกว่าที่นิวยอร์กมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากที่นี่ต่อให้ลูกเดินทางรอบโลกลูกจะไม่มีวันพบความงดงามเท่า Gray Garden แล้วถ้าลูกไปใครจะเต้นรำกับแม่ได้ยินเช่นนั้นอีดิทเธอก็ร้องไห้ก่อนจะตัดสินใจเลือกไปจากแม่อยู่ดีซึ่งในปัจจุบันอีดิทก็เล่าถึงเหตุการณ์นั้นบอกว่าเธอคงไม่ได้ไปจากที่นี่จนกว่าแม่หรือเธอจะตายไปส่วนแม่แกก็จะพูดย้ำแต่เรื่องเดิมๆสาเหตุที่ลูกไปจากที่นี่ไม่ได้เพราะว่าลูกไม่ได้แต่งงานและการที่ไม่ได้แต่งงานก็เท่ากับว่าไม่มีคนเลี้ยงดูเราจากนั้นอีดิทก็เล่าหลังจากที่เธอไปจาก Gray Garden เธอก็ไปใช้ชีวิตอยู่นิวยอร์กตามที่เธอใฝ่ฝันทุกอย่างแต่ติดอยู่อย่างเดียวไปทำงานที่ไหนเธอก็อยู่ได้แค่แป๊บๆไม่ลาออกเองก็โดนเขาไล่ออกอยู่ดี จนพ่อก็ถึงกับเรียกคุยเพราะขี้เกียจจะฝากงานให้ลูกแล้วก่อนจะขอร้องลูกจากใจจริงให้ลูกแต่งงานมีครอบครัวได้แล้วเพราะพ่อจะเลี้ยงลูกตลอดไปแบบนี้ไม่ได้พอได้ยินอย่างนั้นลูกสาวก็แขวะอย่างแรงที่พ่อน่ะเลี้ยงเมียใหม่ได้แต่เลี้ยงเธอไม่ได้พอได้เห็นว่าเธอน่ะบอกอะไรไม่ฟังแกน่ะก็หมดคำจะพูดและยื่นเช็คเงินเดือนให้กับลูกพร้อมกับออกคำสั่งให้ลูกนั้นเลิกเพ้อฝันเข้าวงการทำมาหากินให้มันจริงจังสักทีอีดิทที่รับเงินมาเธอนั้นก็รับปากกับพ่ออย่างดิบอย่างดีสุดท้ายก็ยังหาวิธีเข้าวงการอยู่ดีโดยรอบนี้เธอก็มาเดินแบบเสื้อผ้าและเหมือนว่าตอนนั้นจะมีหนุ่มใหญ่ไฮโซถูกอกถูกใจเธอเข้าแต่อีดิทเธอก็ไม่ได้สนใจเพราะดันมองไปเห็นเจ้าของค่ายหนังชื่อดังพอเดินแบบเสร็จเธอก็ไปทักทายเขาพร้อมกับแนะนำตัวเองบอกว่าเธออยากเป็นดารามาตั้งแต่เกิดก่อนจะโชว์ร้องเพลงเต้นรำต่อหน้าเจ้าของค่ายหนังและแขกในงานเจ้าของค่ายหนังที่เห็นความกล้าของเธอเขาก็นัดบอกว่าอีก2 สัปดาห์จะมีการคัดตัวที่โรงหนังและให้เธอแจ้งชื่อลงเข้าไปคัดตัวได้เลยอีดิทที่ได้ยินเช่นนั้นเธอนี่ก็ดีใจเป็นอย่างมากนี่แหละใบเบิกทางของเราส่วนหนุ่มใหญ่ไฮโซคนนี้เขาที่สนใจเธอมากก็มาดักรอเธอหน้าโรงแรมก่อนจะแนะนำตัวบอกว่าเขามีชื่อว่าคูดอยากจะชวนเธอไปกินข้าวสักมื้อสองมื้อซึ่งอีดิทเธอก็ทำเป็นเล่นตัวบอกว่าเธอจะไม่ไปกินข้าวกับเขาแต่เธออยากไปเต้นรำกับเขามากกว่าตัดกลับมาที่ Gray Gardens ซึ่งดูเหมือนว่าที่นี่จะไร้แม่บ้านจากที่สวนงามๆตอนนี้ก็เริ่มรกส่วนวิมานของแม่ที่ไร้คนดูแลก็เริ่มทรุดโทรมตามเวลาแต่ว่าแม่ที่มองออกไปก็เห็นแต่ความงดงามของที่นี่ที่มันยังสวยเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงและในช่วงเวลาใกล้กันระหว่างที่อีดิทกำลังเริ่มเดทกับหนุ่มใหญ่ไฮโซที่ Gray Gardens ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายโดยครูดนตรีก็แจ้งรายละเอียดต่างๆให้แม่ฟังที่เราต้องจ่ายค่าโน้นค่านี้ค่าชมรมและคลับต่างๆเขาเลยขอให้แม่ยกเลิกการเป็นสมาชิกไปซะแต่ว่าแม่นั้นก็ไม่ยอมยกเลิกจะเก็บไว้รอวันที่อีดิทกลับมาส่วนเรื่องค่าน้ำค่าไฟก็ให้ส่งบิลพวกนี้ไปยังพ่อของอีดิทซะแต่ครูดนตรีนั้นก็โวยวายบอกว่าเมื่อเดือนที่แล้วเขาก็ส่งไปเช่นนี้แต่ภรรยาใหม่ของพ่ออีดิทเขาก็ส่งกลับมาอยู่ดีแม่ที่ไม่อยากฟังเรื่องปวดหัวแกก็โวยวายใส่เขาก่อนจะนึกขึ้นได้และรีบขอโทษขอโพยเขาบอกว่าแกนั้นขาดเขาไม่ได้กระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นแม่ก็ได้ยินเสียงดนตรีมาจากข้างล่างแกเลยวิ่งลงไปอย่างมีความสุขคิดว่าคนรักกำลังเล่นดนตรีเรียกแกอยู่แต่ที่ไหนได้เขาแค่เปิดแผ่นเสียงทิ้งไว้และเดินมาพร้อมกับกระเป๋าเสื้อผ้าด้วยสีหน้าแววตาเศร้าๆและทั้งคู่ก็เอาแต่จ้องมองหน้ากันไร้คำพูดใดๆทั้งสิ้นก่อนที่แม่จะเดินไปสัมผัสหน้าของเขาและยิ้มบอกลาด้วยความยินดีแต่พอเขาเดินจากไปแกก็ร้องไห้โฮด้วยความเจ็บปวดกลับมาที่อีดิทพอหนุ่มใหญ่ไฮโซคูดเขานั่นก็เปย์เธอสุดฤทธิ์ซื้อเสื้อราคาแพงให้กับเธออีดิทที่เห็นความใจปล้ำของเขาเธอก็อ่อนระทวยแต่พอจะเข้าด้ายเข้าเข็มแม่ก็โทรมาหาเธอแต่แม่ก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวของที่นี่โทรมาคุยสารทุกข์สุขดิบกับลูกแต่อีดิทเธอที่มีชายหนุ่มรออยู่ที่เตียงก็รีบเทไถกับแม่และขอวางสายไป แต่พอจะเข้าด้ายเข้าเข็มรอบสองแม่ก็โทรมาอีกแล้วถามเรื่องการงานของลูกแต่อีดิทเธอที่ตื่นเต้นที่จะได้ไปคัดตัวเป็นนักแสดงก็เผลอเล่าเรื่องให้แม่ฟังซะยาวเหยียดจนลืมไปว่าคูดรอเธออยู่ที่เตียงส่วนแม่ที่ฟังลูกแถไปเรื่อยแกก็จับได้ว่าลูกกำลังเดทอยู่ก่อนจะลองถามตรงๆว่าชายที่ลูกเดทอยู่เขาน่ะมีครอบครัวแล้วหรือยังซึ่งพอได้ยินลูกสาวอ้ำอึ้งแม่ก็รู้ทันทีบอกว่าการไปยุ่งกับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีแต่จะทำให้เราเนี่ยช้ำใจแล้วอย่าลืมว่าความเครียดจะทำให้ลูกนั้นผมร่วงลูกสาวที่ไม่อยากฟังแม่พร่ำสอนก็ตัดสายทิ้งทันทีแต่ว่าแม่ก็ไม่ยอมต่อสายตรงไปหาพ่อของลูกอีดิทก็เล่าให้สองพี่น้องเดวิดกับอัลฟังว่าพ่อของเธอเป็นตัวร้ายที่สุดในเรื่องแม่ที่ได้ยินเช่นนั้นแกก็พูดขึ้นมาบอกว่า30 ปีที่ผ่านมาที่แกได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองมันมีความสุขแบบที่ไม่ต้องคิดอะไรแต่อีดิทเธอก็ค้านอย่างแรงมองว่าแม่อาจจะไม่ได้มีความสุขจริงๆก็ได้ซึ่งแม่ก็ยืนยันว่าเราจะมีอิสระก็ต่อเมื่อเราอยู่คนเดียวและเราก็เป็นเจ้าของชีวิตของเราเองแต่ถึงอย่างนั้นแกก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตแต่งงานจะไม่มีความสุขเพราะครั้งหนึ่งแกเคยมีคู่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบมีลูกๆที่น่ารักแกไม่เคยว่าร้ายพ่อของลูกเลยสักครั้งและเราสองคนก็แทบจะไม่เคยปาข้าวปาของใส่กันซึ่งพอพูดจบแม่ก็ขอให้อีดิทพาสองพี่น้องไปถ่ายทำต่อข้างล่างและพอทุกคนลงไปแม่ก็มองไปที่รูปของพ่อก่อนที่แกจะร้องไห้ออกมาจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาในวันที่พ่อรู้เรื่องอีดิทกับคูดแกเลยพาลูกสาวกลับมาส่งที่ Gray Gardens อีดิทที่อยู่ในความเครียดเธอก็เริ่มมีอาการผมร่วงตามที่หมอเคยบอกไว้จริงๆด้วยและเมื่อเดินทางมาถึงที่อีสต์แฮปตันอีดิทที่ไม่พอใจพ่อเธอนั้นก็โกรธมากไม่บอกลาพ่อสักคำไม่เพียงแค่นั้นพอมาถึงที่ Gray Gardens เธอก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเพราะที่นี่จากที่เคยเป็นวิมานสุดสวยของแม่แต่สภาพตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากบ้านผีสิงแถมเธอก็เพิ่งรู้ว่าแม่นั้นอยู่ลำพังไม่มีสาวใช้และไร้คนข้างกายและในคืนเดียวกันก็มีสายโทรเข้าแม่นั้นก็ปลอมเป็นสาวรับใช้ทำทีรับสายให้คุณนายก่อนจะเปลี่ยนเสียงให้เป็นเสียงของตัวเองและในสายที่โทรเข้าเขาคือคูดที่โทรมาถามอีดิทด้วยความเป็นห่วงแต่เธอก็บอกกับเขาว่าเธอสบายดีและอีก2 วันเธอจะหาทางเข้านิวยอร์กและไปคัดตัวเป็นนักแสดงให้ได้ก่อนจะบอกรักบอกคิดถึงเขาซึ่งแม่ที่แอบฟังแกก็ได้ยินทั้งหมดและแซวกับลูกที่บอกรักผู้ชายราวกับว่าตัวเองแต่งงานมีครอบครัวแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นแม่นั้นก็เรียกลูกด้วยความดีใจเพราะว่าแมวเหมียวของแกคลอดลูกอีดิทที่เห็นเธอก็ดีใจด้วยก่อนจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นอาสาขับรถไปซื้ออาหารแมวให้ก่อนที่แม่จะวิ่งตามมาบอกว่าให้ลูกซื้อไอศครีมมาด้วยเพราะคืนนี้เราจะฉลองด้วยกันและหลังจากที่ซื้อของเสร็จระหว่างทางกลับมันก็มาถึงทางแยกที่มีป้ายบอกทางว่าทางหนึ่งคือทางกลับ Gray Gardens และอีกทางคือทางเข้าเมืองนิวยอร์กอีดิทที่เห็นอย่างนั้นเธอก็จอดรถครุ่นคิดก่อนจะตัดสินใจขับตรงไปที่นิวยอร์กหลังจากขับรถมาหลายชั่วโมงเธอก็มาที่โรงแรมของคูดและให้เจ้าหน้าที่โทรแจ้งขึ้นไปว่าเธอรออยู่ที่ล็อบบี้ซึ่งเธอก็รออยู่นานก่อนจะเห็นว่าคูดเดินออกมาจากลิฟต์เธอที่ดีใจมากก็จะวิ่งไปสวมกอดเขา แต่เขากลับปฏิเสธและต่อว่าเธอที่เธอจะทำให้บ้านเขาแตกกล้าดียังไงที่โผล่มาที่นี่ถ้าเมียเขารู้เรื่องเราได้ซวยกันหมดนี่ก่อนที่เขาจะขอตัดความสัมพันธ์กับเธออีดิทที่ไม่เข้าใจเธอก็บอกว่าเรื่องระหว่างเรามันเต็มไปด้วยความสุขไม่ใช่หรอแต่คูดเขาดันตอบกลับมาอย่างเจ็บบอกว่าเรื่องระหว่างเรามันเป็นแค่เรื่องบนเตียงเท่านั้นได้ยินเช่นนั้นอีดิทก็เจ็บจี๊ดไปถึงทรวงอุตส่าห์โกหกแม่ถ่อมาหาเขาถึงที่และเธอที่ทำอะไรไม่ถูกก็โทรไปร้องไห้กับแม่แม่ที่รอลูกอยู่นานพอรู้ว่าลูกปลอดภัยแกก็ดีใจก่อนจะขอร้องให้ลูกกลับบ้านของเราซึ่งอีดิทก็ร้องไห้โฮไม่รู้จะเอายังไงเพราะในวันพรุ่งนี้เธอมีคัดตัวเป็นนักแสดงแม่ที่เข้าใจแกก็ร้องไห้ตามลูกบอกว่าสภาพนี้ยังไงลูกก็ไม่พร้อมกลับมาให้แม่รักษาแผลใจลูกก่อนไหมก่อนที่สองแม่ลูกจะร้องไห้โฮออกมาซึ่งสุดท้ายอีดิทก็ขับรถกลับบ้านแต่ไอศครีมที่แม่ฝากซื้อมันก็ละลายเป็นน้ำเลยหลายเดือนต่อจากนั้นแม่ก็ได้รับสายจากลูกชายที่โทรมาแจ้งว่าพ่อนั้นจากไปแล้วได้ยินเช่นนั้นแม่ก็ยืนทำใจอยู่นานไม่กล้าเข้าไปบอกลูกสาวส่วนอีดิทในตอนนี้เธอที่มีความเครียดสะสมก็มีอาการผมร่วงอย่างหนักแถมพอรู้ว่าพ่อจากไปเธอก็เสียใจมากเพราะครั้งสุดท้ายที่เจอหน้าพ่อเธอไม่ได้บอกลาด้วยซ้ำหลังเสร็จสิ้นงานศพพ่อลูกทั้งสามและแม่ก็หารือกันเกี่ยวกับเรื่องเงินทุนและเงินมรดกแต่ลูกชายทั้งสองที่อยู่กับพ่อมาโดยตลอดก็แจ้งข่าวร้ายอีกเรื่องว่าเงินมรดกของพ่ออยู่ในกองทุนครอบครัวทั้งหมดพอได้ยินอย่างนั้นแม่ก็อยากรู้ว่าใครคือคนดูแลกองทุนซึ่งลูกชายทั้งสองก็บอกว่าพวกเขาเป็นคนดูแลกองทุนแต่เงินนั้นมันมีไม่มากพอสำหรับค่าครองชีพและค่าดูแล Gray Gardens ของแม่เพราะฉะนั้นพวกเขาสองคนคิดแผนสำรองเอาไว้อยากให้แม่ย้ายไปอยู่ที่เกาะมาโคและขาย Gray Gardens ทิ้งไปแถมที่นั่นค่าดูแลบ้านค่าครองชีพต่างๆก็ไม่แพงเหมือนที่อีสต์แฮปตันพวกเขาสามารถจ้างคนรับใช้ให้แม่ได้เลยอีดิทที่ได้ยินเธอนั้นก็ดีดาอยากจะย้ายไปอยู่ที่นั่นเต็มแก่ส่วนแม่นั้นก็เงียบครุ่นคิดก่อนจะบอกกับลูกชายทั้งสองว่าแกไม่มีวันขาย Gray Gardens และจะไม่ย้ายไปที่ไหนทั้งนั้น Gray Gardens แห่งนี้มันเป็นชื่อของแม่และเป็นมาโดยตลอดมีทางเดียวที่แม่จะไปจากที่นี่ได้คือวันที่แกนั้นหมดลมหายใจทำให้อีดิทที่ได้ยินเธอก็หุบยิ้มแทบไม่ทันและดูเหมือนว่าความฝันการเป็นนักแสดงของเธอมันจะลอยหลอลงไปทุกทีต่อจากนั้นไม่นานอีดิทที่เครียดมากเธอก็ผมร่วงแทบหมดหัวทำให้เธอก็เสียใจมากวิ่งร้องไห้โวยวายทั่วบ้านและพยายามจะกลั้นผมของตัวเองออกทั้งหมดแม่ที่ลงมาเจอแกก็ตกใจและรีบเข้าไปห้ามลูกเอาไว้ก่อนที่สองแม่ลูกจะสวมกอดกันร้องไห้และในปัจจุบันแม่ก็เล่าถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นตั้งแต่อีดิทเสียผมของเธอไปเธอก็ขาดความมั่นใจและป่วยซึมเศร้าอยู่นานแม่เลยทำทุกวิถีทางให้เธอกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งและบอกกับตากล้องว่าแกน่ะไม่ชอบคนอ่อนแออีดิทที่ฟังอยู่ข้างนอกเธอก็รู้สึกไม่ดีเดินเข้ามาโวยวายกับแม่บอกว่าถ้าเธอรู้ว่าครูดนตรีคนรักของแม่ไม่ได้อยู่ที่นี่เธอคงไม่กลับมาหรอกป่านนี้เธอคงโลดแล่นไปแล้วแม่ที่ได้ยินลูกโวกเวกโวยวายแกก็ขอพักการถ่ายทำสองพี่น้องเดวิดกับอาวเลยปล่อยให้สองแม่ลูกนั่งเคลียร์ใจกันสักครู่ จากนั้นภาพก็จะย้อนกลับไปไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ตั้งแต่ที่อีดิทเธอสูญเสียความมั่นใจเธอก็เก็บตัวเงียบอยู่กับแม่จากที่วิมานเคยรกร้างอยู่แล้วตอนนี้ก็คูณ10คูณ100ไปเลยมียันนกหนูแมลงสาบทั่วบ้านข้าวของก็พะเนินเทินทึกกองอยู่กับโรงขยะซึ่งวันนี้มันคือวันที่ 22 พฤศจิกาปี 1963 เป็นวันที่ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ. เคนเนดีถูกลอบสังหารสองแม่ลูกที่ฟังข่าวในวิทยุก็ร่วมไว้อาลัยอย่างเงียบๆในบ้าน1 ปีต่อจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเดินทางมาที่ Gray Gardens เพราะคนในชุมชนร้องเรียนว่าที่นี่โคตรละจะสกปรกเพราะจากสภาพบ้านที่เห็นด้วยตาเปล่ามันไม่น่าจะมีคนหรือสัตว์ที่อาศัยอยู่ได้พวกเขาเลยจะขอตรวจสอบแต่ว่าสองแม่ลูกก็ไล่พวกเขากลับไปแถมสภาพบ้านก็ทรุดโทรมผุพังอากาศหนาวทีก็หนาวแทบขาดใจฝนตกทีก็รั่วกันทั้งบ้านน้ำไฟไม่ต้องพูดถึงถูกตัดไปเรียบร้อยและหลังจากที่ไล่สาธารณสุขกลับไปวันนั้นมันก็เป็นเรื่องใหญ่เลยทีนี้เพราะหลายหน่วยงานบุกเข้ามาที่นี่ไม่ว่าจะเป็นกรมอนามัยหรือกรมปศุสัตว์เจ้าหน้าที่ป้องกันโรคติดต่อนักกฎหมายนักวิชาการเทศบาลแห่มากันเพียบพอเปิดประตูเข้าไปพวกเขาน่ะก็แทบอ้วกนี่มันโรงขยะชัดๆอึแมวเกลื่อนกลาดไปหมดทุกซอกทุกมุมก็เต็มไปด้วยอึแมวแถมแมวบางตัวก็ป่วยเป็นโรคไหนจะกินอาหารกระป๋องที่สองแม่ลูกกินแล้วโยนทิ้งมันตรงนั้นคงไม่ต้องบรรยายว่ามันน่าสะอิดสะเอียนแค่ไหนซึ่งพอเห็นเช่นนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำแมวที่ป่วยเป็นโรคออกไปและหน่วยงานต่างๆก็ทำการจดข้อมูลพ่นยาฆ่าเชื้อโรคไปพลางๆและติดป้ายประกาศว่า Gray Gardens ไม่ผ่านการตรวจสอบเป็นแหล่งแพร่เชื้อโรคและหากไม่ทำความสะอาดตามที่กำหนดมิเช่นนั้นก็จะถูกเนรเทศทำให้ชาวบ้านแกแห่มาดูกันเพียบและขนาดติดป้ายขนาดนี้สองแม่ลูกก็ยังทำอะไรไม่ได้มากยังสกปรกและรกเหมือนเดิมในตอนนั้นอีดิทก็มองไปเห็นว่ามีคนมาด้อมๆมองๆอยู่หน้าบ้านพอเธอออกไปดูก็พบว่าเขาเป็นนักข่าวแต่อีดิทที่ไม่รู้อะไรก็เชิญเขาเข้าบ้านและให้เขาอยากถ่ายตรงไหนก็ถ่ายได้เลยแถมเธอกับแม่ยังยืนยิ้มแฉ่งท่ามกลางความโสโครกและให้เขาแชร์ภาพรัวๆนักข่าวที่ได้ใจเขาก็ถ่ายทุกซอกทุกมุมอีดิทที่ซื่อเธอนั่นก็ถามว่าเธอกับแม่จะได้ตีพิมพ์หรือเปล่าซึ่งนักข่าวคนนี้เขาก็ confirm 100% ว่ายังไงก็ต้องลงหน้าหนึ่งแน่ๆแต่พออีดิทกับแม่เห็นข่าวตีพิมพ์เท่านั้นแหละทั้งคู่นั้นก็แทบช็อกกับพาดหัวข่าวตัวเบ้อเร่อบอกว่าเธอกับแม่เป็นไฮโซตกอับอย่างนั้นอย่างนี้และบอกว่าพวกเธอเป็นแกะดำของตระกูลบีวูเออร์ไม่เพียงแค่นั้นยังเขียนข่าวลากไปถึงแจ็คกี้อดีตสตรีหมายเลขหนึ่งภรรยาของจอห์นเอฟเคนเนดีที่ปล่อยให้ญาติพี่น้องอยู่อย่างมอซออดอดอยากอยากไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้จะถูกเทศบาลเนรเทศวันไหนก็ไม่รู้ซึ่งพอข่าวนี้ถูกแพร่สะพัดออกไปอดีตภรรยาประธานาธิบดีเธอก็เดินทางมาที่นี่และได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของป้าเธอที่มันดูไม่น่าจะมีใครอาศัยอยู่ได้ส่วนสองแม่ลูกในตอนนี้ก็กำลังแบ่งอาหารกระป๋องกันกินและแจ็คกี้เธอที่เดินเข้าไปข้างในก็ถึงกับอ้วกแตกพอได้เจอกับป้าเธอก็เก็บอาการแทบไม่ทันแถมตอนนั้นแมวเหมียวยังมาอืดต่อหน้าเธออีกด้วยป้าที่เห็นว่าหลานมาเยี่ยมเยียนแกก็ดีใจ เรียกหลานไปคุยที่สวนที่สภาพเหมือนป่าช้าแต่แจ็คกี้เธอก็ดูไม่ได้รังเกียจอะไรก่อนจะถามสารทุกข์สุขดิบกันซึ่งป้าก็แสดงความเสียใจเรื่องการจากไปของประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีแต่ดูเหมือนว่าอีดิธพอเจอหน้าแจ็คกี้เธอก็มีอาการฟึดฟัดแปลกๆเดินวนไปวนมาพูดจากัดจิกไม่หยุดพอแม่ไล่ให้ไปรอที่บ้านเธอก็ไม่ไปจะนั่งฟังทั้งคู่คุยอยู่ตรงนี้แจ็คกี้เลยลองถามว่าพี่น่ะเป็นอะไรหรือเปล่าแต่อยู่ๆอีดิธก็ลุกขึ้นและเอามือของตัวเองไปลูบผมของแจ็คกี้บอกว่าเธอกำลังทำให้แจ็คกี้ผมร่วงเหมือนกันแม่ได้เห็นว่าลูกไร้สาระแกก็ดุลูกเสียงดังทำให้อีดิธก็โมโหและพูดไปทั่วบอกว่าเธอเคยเดทกับพี่ของเคนเนดีและเคนเนดีเองก็เคยชอบเธอเหมือนกันแม่ที่ได้ยินลูกแต่งเรื่องแกก็แอบขำแต่อีดิธก็ไม่จบดันไปพูดสะกิดความเศร้าบอกว่าเธอเหมาะที่จะเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งมากกว่าแจ็คกี้ซะอีกแจ็คกี้ที่เพิ่งสูญเสียสามีเธอก็นิ่งไปก่อนจะพูดขึ้นมาว่าเธอก็อยากให้อีดิธได้เป็นสตรีหมายเลขหนึ่งแทนเธอพออีดิธรู้ตัวว่าตัวเองพูดแรงไปก็หุบปากแทบไม่ทันและแจ็คกี้เธอก็บอกกับป้าว่าเธอจำ Gray Garden ได้ถึงความงดงามของมันและได้ยินจากลูกๆของป้าว่าป้าจะไม่ยอมขายที่นี่ป้าที่ได้ยินเช่นนั้นแกก็บอกกับแจ็คกี้ว่าลูกชายของแกทั้งสองคนเขาเป็นเด็กดีเพียงแค่เขานั้นไม่เข้าใจว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของป้าเป็นที่ที่เดียวที่ทำให้ป้ารู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบพอฟังอย่างนั้นแจ็คกี้ก็ยิ้มออกมาก่อนจะชื่นชมในความมุ่งมั่นของป้าและเธอจะขออาสาดูแลที่นี่ให้กลับมางดงามอีกครั้งป้าที่ได้ยินน้ำใจของเธอแกก็ขอปฏิเสธแต่แจ็คกี้ก็ไม่ยอมยืนยันจะดูแลเรื่องนี้จากนั้นแจ็คกี้ก็ส่งทีมช่างมาซ่อมแซมบำรุง Gray Garden ตรงไหนผุพังก็รื้อออกหมดทาสีใหม่อย่างงามแถมจัดเฟอร์นิเจอร์ตัวใหม่ให้ป้าจากป่ารกๆช่างก็ถางออกให้อย่างเกลี้ยงแถมมีสื่อเข้ามาถ่ายทำข่าวอีกด้วยอีดิธที่ชอบอะไรแบบนี้เธอก็ให้สัมภาษณ์มันทุกสื่อและใช้เวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์จากบ้านรกร้างน่ากลัวก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งจนความเป็นอยู่ของที่นี่ก็ดำเนินมาถึงตอนที่สองพี่น้องเดวิดกับอัลได้เข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ที่นี่ได้ฟังเรื่องราวต่างๆเข้าใจความคิดของสองแม่ลูกมากขึ้นกระทั่งวันที่ถ่ายทำสิ้นสุดเดวิดกับอัลเขาก็ทำการฉายภาพยนตร์ให้ทั้งคู่ได้ดูก่อนใครทำให้สองแม่ลูกที่ดูจบก็ตื่นตันจนพูดไม่ออกและนั่งยิ้มอยู่อย่างนั้นเดวิดกับอัลเลยชวนทั้งคู่ไปดูวันฉายรอบปฐมทัศน์ที่นิวยอร์กแต่แม่ก็ขอปฏิเสธบอกว่าแกแก่เกินไปที่จะเดินทางและชื่นชมการถ่ายทำของทั้งคู่ส่วนสองพี่น้องเดวิดกับอัลพวกเขาก็ขอบคุณครอบครัวนี้จากใจที่ยอมให้เขาเผยแพร่ความเป็นอยู่และได้รู้จักตัวตนของทั้งคู่มากขึ้นซึ่งอีดิธก็อวยพรเชื่อว่าผลงานของทั้งคู่มันจะต้องได้รางวัลแน่ๆและเธอจะไปดูรอบปฐมทัศน์ด้วยตัวเองหลังจากทั้งคู่กลับไป อีดิทเธอก็เดินดีด้ามาบอกแม่ชื่นชม Grey Garden ไม่หยุดและบอกว่าเราสองคนเด่นมากต้องมีผลงานตามมาอีกแน่ๆและเราคงจะได้เดินทางไปรับรางวัลรอบโลกแม่ที่ฟังอย่างนั้นแกก็เบรกอย่างแรงบอกว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นดาบสองคมเพราะคนอื่นที่มองมาไม่ได้เห็นเหมือนที่เรามองตัวเองบางคนอาจจะชื่นชมแต่บางคนเขาอาจจะมองลูกเป็นตัวประหลาดอีดิทที่ได้ยินอย่างนั้นเธอก็ร้องไห้แม่เลยอยากให้ลืมเรื่องการถ่ายทำนี้ไปแต่อีดิทที่โกรธจัดเธอก็ต่อว่าแม่ที่ตัวแม่เองทนให้คนอื่นรู้ความจริงไม่ได้และแม่ก็ฉุดรั้งเธอไว้ที่นี่ตั้งหลายสิบปีและเธอจะไม่ทนอยู่ที่นี่อีกต่อไปเธอจะไปดูรอบปฐมทัศน์ให้ได้ก่อนจะโทษแม่ว่าการที่เธอต้องเป็นแบบนี้เพราะแม่ทำให้เธอติดแหงกอยู่ที่นี่ได้ยินเช่นนั้นแม่นั่นก็ของขึ้นบอกว่าแกไม่เคยรั้งลูกเอาไว้แต่อีดิทต่างหากที่ทำให้ตัวเองมาติดแหงกอยู่ที่นี่อีดิทที่ฟังเธอก็รับไม่ได้ตะโกนแหกปากร้องไห้ออกไปไม่ต่างจากแม่ที่นั่งร้องไห้อยู่ลำพังหลังจากสงบสติอารมณ์ได้อีดิทเธอก็เห็นแมวตัวโปรดของแม่ที่มันหนีหายออกจากบ้านไปตั้งหลายวันเธอเลยอุ้มมันกลับเข้าบ้านแม่ได้เห็นทั้งลูกทั้งแมวแกก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขซึ่งอีดิทเธอก็บอกกับแม่ว่าเธอจะไม่ไปนิวยอร์กแต่แม่ที่กลัวว่าลูกจะโทษแม่อีกครั้งแกก็ถามว่ามันใช่ความผิดแม่หรือเปล่าอีดิทเธอก็ร้องไห้และบอกกับแม่ว่ามันไม่ใช่ความผิดแม่เพราะอันที่จริงเธอจะไปตอนไหนก็ได้แม่ที่เห็นว่าลูกเข้าใจแกก็ร้องไห้ออกมาก่อนจะขอให้ลูกไปหยิบของบางอย่างนั่นคือเครื่องเพชรในวันแต่งงานของแกที่แกเก็บมันไว้อย่างดีมาโดยตลอดอีดิทที่เห็นเช่นนั้นเธอก็ตกใจเพราะที่ผ่านมาพวกเราไม่มีเงินใช้แต่แม่กลับไม่เคยคิดจะขายมันแม่เลยบอกเหตุผลเพราะว่าแกมีความตั้งใจตั้งแต่แรกที่จะเก็บมันไว้ให้ลูกและขอให้อีดิทใส่มันไปดูรอบปฐมทัศน์ที่นิวยอร์กทำเอาอีดิทเธอก็น้ำตาร่วงรีบเข้าไปสวมกอดแม่เอาไว้ตัดมาในรอบปฐมทัศน์อีดิทเธอก็ได้เดินพรมแดงได้เห็นโปสเตอร์หนังของเธอได้เห็นตัวเอกในเรื่องที่เป็นตัวของเธอเองแถมผู้คนยังพากันลุกปรบมือให้เธอและนี่มันควรจะเป็นความใฝ่ฝันสูงสุดที่เธอนั้นใฝ่ฝันมาโดยตลอดส่วนแม่ก็มีสื่อมากมายโทรมาถามความคิดเห็นเกี่ยวกับกระแสตอบรับภาพยนตร์แต่ว่าแม่ก็ไม่ขอลงความคิดเห็นใดๆเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดมันอยู่ในหนังเรื่องนั้นหมดแล้ว1 ปีต่อจากนั้นหลังภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกนำเสนอไปแม่ก็ได้ถึงแก่กรรมด้วยวัย 82 ปีส่วนอีดิทเธอก็ได้ขาย Grey Garden แต่มีข้อแม้ว่าสถานที่แห่งนี้ต้องไม่ถูกรื้อถอนโดยที่เธอก็ไปอาศัยอยู่ที่นิวยอร์ก มอนทรีออล แคลิฟอร์เนียและในที่สุดเธอก็ไปตั้งรกรากอยู่ที่บอนฮาร์เบอร์ฟลอริดาและก่อนจะย้ายไปที่นั่นเธอได้รับเชิญให้ขึ้นแสดงคาบาเล่ในกรีนิชวิลเลจไนท์คลับรีโนวิสนีย์ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้เป็นตัวของตัวเองแล้วมันแย่ก็แกล้งเป็นคนอื่นบ้างก็ได้ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 7.4 ดาวและหากไว้ชอบก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป